เอาไปถ้าสมมติว่าบอกสีถูกเอาไปเลยอ่ะหยิบเลยค่ะอ่ะงั้นยื่นให้อ่ะพ,พ,พี่ปูมันสามารถซ้ำก็ได้อยู่แล้วส,สีเหลืองได้กันไม่ได้ไม่ได้ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ถ,ไถูกก็เอากลับมาอยู่นี่ก็ไม่ให้มาอ่ะใครเลือกสีอะไรหนูเอาหนูไทยพี่ปูพี่ปูสีเหลืองนะตัว<า>อย่านานตัวสีเขียวพี่หมู สีเนี้ยฮะสีชมพูสีแดงสีชมพูพี่มานูเลสีน้ำตาลน้ำตาลสีชมพูสีชมพูโอเคทุกคนช่วยสืส่ดอดเคุณทายสีอะไรคะสีเลืองอดจบคุณไม่ได้ทายสีนี้คุณอดค่ะตัวสีอะไรนะเขียวเขียวอาเร็วๆค่ะตัวเดี๋ยวไม่ใช่ดิเซ๊แล้วตัวไม่ใช่ไม่ใช่ ตามปฏิกาอันนี้พีทเอากล้องไปไหมคะหล่อเสืออันนี้ไม่ได้เ็วลื้อทำลื่อสองซ้ำว้าวววววววมวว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 ว่ว ถ้าเลือกสีใหม่สิไม่ได้เอาไม่ได้หรอเลือสีูงม่สิไม่ได้ทอาไมได้หรอเลือกสีพู่กัน้ัเมาเสนอสีล้ำตาล